รื่องนี้โอ้โหอย่างลื่นอ่ะ
เหมือนเราซื้อไอ้เครื่องนี้มาใหม่ๆแล้ว
จริง เหมือนปืนมันลั่นเร็วกว่าเดิมเลยนะ
จากเคยยิงคนไม่ตายอ่ะทีนี้ยิงคนตายแล้วนะ
<laughs>
อ้าวนี่ก็โหดร้ายนะ
แต่ก่อนนี่ยิงใครก็ไม่ตายอ่ะ
คอยมีคนหอคอยมีคน ตรงหอคอยเลยไปบนหอคอยแล้วพี่ตายอย่าไปนอนตรงนั้น ระวังนะ
เฮ้ยหอคอยโดนยิงแล้ว
เจ็บหนักมาก เจ็บหนักมาก
ใช่
Watch out!
น็อกหอคอยน็อก
前方に敵がいるよ。
เราไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมาทับกูทำไมเนี่ย
เป็นไงความรู้สึกเป็นไง ที่น็อกวะ
หมดใช่ไหมเนี่ย
คนเยอะเลย
อะไร
ตรงนี้หมด ตรงนี้หมด
หมดมันใช่ไหม
ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
ไอ้บาทหลวงเราเห็นมันยิงได้แล้ว
โอ้โห
Watch out!
ต่อหน้าเลยเท่
ไปโกรธใครมาวะ
เอา
โอ้ เออยิงฟรียิงฟรียิงฟรี ถ้าผมน็อกว่ะ
ช่างมัน ชุบก่อน ชุบก่อน
นอนอยู่ตรงห้องน้ำอ่ะหลังห้องน้ำหินอ่ะ
ตัวไกล
คาไปแล้วแต่นิวเห็นไหม
ตัวไกลแม่งซ้ำไม่ได้
เห็นไหมเห็นไหม
Watch out!
มายืนเฉยเลย
ไม่เห็น
ออก airdrop ดีกว่า เออรับคิวมาเลยนั่นแหละ
ตรงห้องน้ำอ่ะห้องน้ำอ่ะ300อ่ะเห็นไหมตรงห้องน้ำอ่ะ 300อ่ะ
ตรงนี้มีวะเฮ้ยวิ่งลงบ้านที่
โอเค
ก็ยิงกูจัง
เฮ้ยในบ้านชุบติดแล้วเท่บ้านเนี้ย
Watch out!
เฮ้ย
โดดลงหลังบ้านตัวหนึ่งก็โอเคเหลือตัวเดียวเลย ข้างบนเขา บนเขา
อ้าว
เอาบอท
บอทอะไรล่ะมันจะยิงพี่ตะอยู่เมื่อกี้มันหลบหลังอีก โอ้ทีมเรายิงไปกี่คิววะเนี่ย ทีมเรายิงไปครึ่งแมปยิงไปครึ่งแมปแล้วเนี่ย โอ้ยยิงไปครึ่งแมปแล้วเนี่ย22 ตัว